เรากลับมาอยู่กันในอัปเดต Lucky Block ใน Pet Simulator นะฮะ อัปเดตมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ มีอะไรมาบ้างนะฮะ หลักๆเลยก็คือ Lucky Block ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Lucky Block เนี่ยจะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะฮะ คล้ายๆกับตอนอีสเตอร์ ซึ่งเราต้องพังกล่องอันนี้ เพื่อที่จะได้รับเป็นทั้งเหรียญทั้ง gem หรือไม่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมี สอง แบบ สัตว์เลี้ยงอันแรกก็คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงตู้ที่ Lucky Block ตั้งอยู่ในโซนนั้นนะฮะ ถ้าเกิดตั้งอยู่ในโซนนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตู้ตรงนู้นทั้งหมดเลย ออกเป็นตัวไหนก็ได้ หรือไม่ก็จะเป็นตู้ที่เป็นตู้ lucky นะครับ จะมีตัว lucky อยู่ เจ้า lucky คือตัวนี้นะฮะ อันนี้คือตัวเล็กนะครับ เป็น mythical ซึ่งจะมี lucky ที่เป็นตัวใหญ่ด้วย รู้สึกว่าโอกาสเห็นเขาบอกกันว่าหนึ่งใน หนึ่งหมื่น ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าการที่จะได้มาคือต้องเปิดแล้วเจอตู้ที่เป็น lucky นะครับ เป็น lucky egg ซึ่งเราต้องหาไปเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้คือ egg ปกติ มันก็จะสุ่มมาว่าจะเป็นของตู้ไหนนะฮะที่อยู่ในโซนนี้ ถ้าเราไปโซนอื่นก็จะเป็นตู้อื่นของโซนนั้นๆนะฮะ ประมาณนั้น กล่องที่เราเห็นบนพื้นเนี่ยจะมี สาม แบบนะครับ มีกล่องเล็กสีเหลือง อันนี้โอกาสน้อย ส่วนใหญ่จะได้เป็นเหรียญ หรือไม่ก็เป็นน้ำยานะฮะ มีน้ำยา drop ด้วยนะ ส่วนสีฟ้าก็ดีขึ้นมาหน่อย นี่ มีโอกาสออกมาเป็น egg เยอะขึ้นมาหน่อย สีฟ้าก็หาง่ายขึ้นมานิดนึง ส่วนอีกอันนึงก็คือสีชมพูนี้ฮะ อันนี้อาจจะหายาก นานๆจะเจอที อันนี้โอกาสเยอะสุด นี่คือ Lucky Egg แน่นอน ตัวเล็ก เป็น mythical นะฮะ ซึ่ง Lucky Egg เมื่อกี้คือจะมีโอกาสออกเป็นตัวใหญ่ด้วยนะครับ เราต้องเปิดไปเรื่อยๆ มัน auto farm ไม่ได้ มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้ ต้องวิ่งไปเปิดไป เมื่อคืนที่ผมลองนั่งเล่นเนี่ย วิธีที่ดีสุดก็คือ เจ้า Lucky เป็น mythical นะครับ อย่าลืมเผลอกดลบนะฮะ อันนี้ ไม่งั้นคือไม่ได้นะครับ แต่ว่าหาไม่ยากนะ มันเปิดได้ง่าย มีแค่ตัวเดียว อ่า ที่เราต้องทำก็คือ ส่งสัตว์เลี้ยงแบบ ส่งไปตัวเดียวนะฮะ แล้วก็ใช้ auto click นะครับ auto click แล้วก็ลากไปเรื่อยๆ ส่งไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ นี่คือวิธีที่เร็วที่สุดแล้วนะฮะ มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้ ต้องวิ่งไปเรื่อยๆ เจอก็คลิกไปคลิกไป นี่ฮะ มาลองดูว่าจะได้หรือเปล่า สีชมพูนานๆจะเจอทีนะฮะ เหมือนตอนอีสเตอร์แบบนี้เหมือนกัน รู้สึกว่าตอนอีสเตอร์ตัวใหญ่ก็ราคาจะสูงนะ เพราะว่าคนมีน้อย ไม่ค่อยมีใครมานั่งฟาร์มมานั่งเปิดนะฮะ พอเราเก็บหมดปุ๊บ มันก็จะค่อยๆ spawn กลับมา วิธีการก็คือเราอาจจะต้องใช้ วี ไอ พี นะครับเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยมีน้ำยาให้ด้วยนะฮะ drop น้ำยาด้วย เออ พูดถึงน้ำยานะครับ คือแพ็คที่เป็น bundle เนี่ย สรุปคือเขาเพิ่มจริงๆนะ คือไม่ใช่เพิ่มราคา เพิ่มของที่ได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ได้หมดนี่เลยนะฮะ รวมแล้วคือ หนึ่งพัน นะครับ อันนี้ สองร้อยหกสิบ เป็น Triple Damage Super Lucky สามร้อย Triple Coin สองร้อย Ultra Luck อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ รวมกันแล้วคือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ขวดเลยนะครับ ราคา แปดร้อย Robux เพราะฉะนั้นตอนนี้คือน้ำยาเริ่มหาง่ายแล้ว ไม่ต้องห่วงแล้ว เนี่ยฮะ กดไปเรื่อยๆ กดไปอย่างสิ้นหวัง <laughs> ไม่มีทีท่าว่าจะได้ มันไม่ได้มาได้ง่ายๆ ต้องรอลุ้นด้วยนะว่าเป็นอันนี้หรือเปล่า Lucky Egg สีชมพูนี่โอกาสเยอะสุดก็ยังไม่มา นี่ฮะน้ำยาเพียบเลยที่แถมมา จากการพังกล่อง Lucky นะครับ กดไปกดไป อ่า ผมจะได้ไหมมาลุ้นกัน พอหมดโซนหนึ่งปุ๊บเราก็เปลี่ยนนะครับ มันจะมีสี่โซนหลักๆ สี่โซนหลักๆที่มี spawn เยอะๆอย่างนี้นะฮะ เป็นโซนหลักของเกม สีชมพูไม่เห็นได้ Lucky Egg เลยอะ ขนาดโอกาสเยอะสุด นี่ boost แล้วนะ นี่มาแล้ว อู้ Rainbow เอาไปทำเป็น Dark Matter ดีกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด trillion ครับ พอๆกับตัวนี้ ในโซน hardcore ก็น่าจะเป็นตัวที่เป็น hardcore นะครับ แต่ว่าโซน hardcore มันไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี ไง เราไปโซนต่อไปก็คือโซนที่เป็น Tech Coin นะครับ ต้องเป็นโซนที่เป็นทางยาวๆ มันจะได้ฟาร์มง่ายๆ Tech Coin รอ lucky ลงมา อืม เนี่ยฮะ มันจะออกมาเป็นสัตว์เลี้ยงในโซนนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ Lucky Egg ก็จะเป็นตู้พวกนี้ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร ตัวเก่า ตัวใหญ่ก็ไม่มี คือบางคนอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะ ยืนเฉยๆนะครับ ใช้ auto click แล้วก็ นี่อย่างนี้ แบบนี้นะฮะ ยืนระหว่างสองโซนแล้วก็ใช้อะไรก็ได้นะครับ มาทับปุ่มลูกศรที่คีย์บอร์ดนะฮะ จอก็จะหันไปอย่างนี้ นี่ เขาก็จะพังไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่ได้ไปโดน lucky บ่อยนะครับ คือมันต้องรอ lucky มัน spawn แถวที่เราหมุนไป อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็ เอ เอฟ เค ได้นะฮะ หมุนไปหมุนไปอย่างนี้ อาจจะต้องตั้งความถี่ในการคลิกเร็วกว่านี้นะฮะ เพื่อให้โดนทุกกล่อง นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการฟาร์มได้นะฮะ ใครไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยเราใช้อันนี้ก็ได้นะ ในหน้า Roblox มันสามารถกดดูได้ว่าเซิร์ฟไหนไม่มีคนนะครับ กดเรียงลำดับจากคนน้อยที่สุดไปแล้วก็รีบเข้าไปแล้วก็ไปเก็บ มันจะมีเซิร์ฟที่แบบออกมาใหม่ๆตลอดเวลานะฮะ อ่ะ ตัวนี้หมดแล้ว ไม่ต้องไปเปิดเซิร์ฟ วี ไอ พี ก็ได้นะครับ ใช้เซิร์ฟปกติ แล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆ โอเค อันนี้คือโซน Pixel World นะครับ ตรงนี้มันมีแค่สี่โซน แต่ก็เยอะอยู่ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของโซนนี้เหมือนกัน ก็หาไม่ยากเท่าไหร่นะ สีฟ้า มีเรื่อยๆ โอ้ golden อ่ามาอีกแล้ว เอ๊ะหรือว่าโซนยิ่งแบบสูงขึ้นจะได้ง่ายขึ้น Lucky Egg จะออกมาง่ายขึ้น อย่างนั้นหรือเปล่า ข้างล่างไม่ค่อยได้เลย ต้องดูตรงนี้ต้องดูตรงนี้ จะมาง่ายขึ้นไหม มองไม่เห็นนะมันซ้อนกัน ไม่รู้ตู้อะไรบ้าง สีชมพูสองอันเลยฮะตรงนี้ เดี๋ยวน้ำยามาขวดหนึ่ง อ่าตู้ปกติ Lucky Egg สองอันเลยเมื่อกี้ แต่ยังไม่ใช่ตัวใหญ่ หมดแล้ว เนี่ยฮะ แล้วเขาก็ respawn นี่สีชมพูก็มา มันก็ไม่ได้ช้ามากนะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจ re เซิร์ฟก็รอก็ได้มั้งผมว่า ข้างล่างก็น่าจะมาแล้ว เนี่ยก็มาอยู่นะเรื่อยๆ respawn เร็วอยู่ โซนสุดท้ายข้างบน Cat Paradise Cat World เออมันก็น่าจะมีโอกาสออกตัวใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าตู้พวกนี้มันก็มี ตู้พวกนี้มันก็มีตัวใหญ่อยู่ แต่นั่นแหละฮะ มันเปิด auto ไม่ได้ แล้วก็โอกาสเท่าไหร่ไม่แน่ใจ ไม่ชัวร์แต่เขาบอกว่าหนึ่งในหนึ่งหมื่นผมว่ามันง่ายไปมั้งหนึ่งในหนึ่งหมื่น เออแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าเราเปิดได้แค่ทีละตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็น Lucky Egg หรือเปล่าด้วย ถ้ามันจะยากเกินไปเดี๋ยวคนจะไม่อยากเล่นเอา เดี๋ยวลองไปดูที่ตลาด ว่ามีคน trade หรือยังนะฮะเจ้าตัวนี้ Huge Lucky ได้เยอะเหมือนกันแฮะโซนนี้แสดงว่าน่าจะเกี่ยวนะ ยิ่งโซนสูงๆมีโอกาสออกเป็นตัว lucky ง่ายขึ้น ยิ่งกล่องพังยากใช่ไหม จะออกมาเป็นสัตว์เลี้ยงง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะออกมาเป็น gem ด้วยออกมาเป็นอ่าเป็นเหรียญด้วยนะฮะ อ่าช่วยกันขุดไป วนกลับมาโซนแรกเนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยแป๊บเดียวเอง เก็บให้ครบทุกโซนแล้วก็กลับมาใหม่ ไม่ต้อง re เซิร์ฟ จริงๆเมื่อวานที่อัปเดตมาเนี่ยผมก็นั่งเล่นต่ออีกหน่อยนะไปที่ตลาดมานะฮะไปลองเอาสัตว์เลี้ยงไปตั้งขายดูว่าจะมีใคร trade ไหมได้นะครับตัวที่ขายได้เยอะคือตัวนี้ ซึ่งผมยังพอมีอยู่ เจ้าตัวใหญ่เจ้าก้อนหินนะครับอยู่ไหน นี่นี่นี่พวกนี้ยังเหลืออยู่ ผมตั้งขายสิบ billion นะฮะก็มีคนซื้อนะ แต่ตอน trade ไม่เห็นมีใครอยากได้อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่จุของ gem เนี่ยตอนนี้เขาขยายเป็นหลัก trillion แล้วนะฮะ คือเก็บ gem ได้เยอะขึ้นเก็บไว้กับตัวได้เยอะขึ้น ปรับเปลี่ยนอะไรไปเยอะเลยฮะ มาตรงนี้ โอเค อ่า เปิดร้านครับ หา gem ไปเปิดตู้เจ้าบอลลูนตัวสีส้มนะฮะ เรายังไม่ได้ ตัวนี้ได้มาแล้ว อ่า เท่าไหร่นะ เก้าร้อย billion นะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เก้าร้อย billion เวลาตั้งราคาดูดีๆนะ ถ้า billion คือ ศูนย์ สาม ตัว สาม ครั้งนะครับ นี่คือ เก้าร้อย billion ต้องมีคอมมานด์สามตัวนะฮะ อย่าตั้งผิด แล้วก็ตอนซื้อดูดีๆด้วยนะ มันมีคนเอาตัวธรรมดามาตั้งเป็นราคาตัวใหญ่ แล้วก็ถ้าเกิดเราพลาดดูเนี่ย อาจจะคิดว่าเป็นตัวใหญ่ในราคาถูกนะครับ ระวังด้วย เก้าร้อย billion ใช่ไหม ใช่ อ่ะฮะ จะมีคนซื้อไหม แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เมื่อวานตั้ง สิบ billion มีคนซื้อ ลอง สิบห้า billion ดูก่อน ตอนนี้ต้องการ gem สิบห้า แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ถ้าไม่มีคนซื้อเดี๋ยวตั้ง สิบ ตอนนี้ตู้ Twilight เนี่ยราคามันตกเยอะนะ ตู้ Twilight คือตู้นี้นะฮะ ราคามันตกเยอะเพราะว่า อ่า ตัวนี้เนี่ยเป็นแพ็คใหม่ที่อัปเดตมาเมื่อวาน สี่พันห้าร้อย Robux ได้ ยี่สิบห้า ตัวนะครับ เปิดได้ ยี่สิบห้า ตัว แล้วมันก็ราคาถูกมาก เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดนะฮะ อันนี้ พอราคามันถูกปุ๊บ มันก็มีเยอะนะครับ ราคาก็เลยตกไปเรื่อยๆ คือขาย billion สอง billion ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครซื้อแล้วตัวนี้ นอกจากจะเป็นตัวใหญ่นะฮะ คนน่าจะซื้อ เดี๋ยวค่อยมาเปิด ผมว่าผมจะเปิดให้ได้ตัวใหญ่สักตัวหนึ่งในแพ็คนี้ สามสิบ billion นี่เพื่อนขาย ห้าสิบ billion เลย เรียกว่า บวกราคาเห็นเห็น เฮ้ย อุ้ย ตัวใหญ่เจ้า lucky นี่นี่นี่เมื่อวานที่ผมขายได้ฮะ ยี่สิบห้า billion นะครับ ผมว่าต้องเปลี่ยนห้องอะห้องนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยมี gem เท่าไหร่นะฮะ มันต้องเอาออกไหม เพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์ ผมว่าเราเก็บก่อน เก็บร้าน เก็บร้าน คือกลัวว่าออกเกมแล้ว อันนี้ไม่ออกมาด้วย ข้างหลังร้านยืนตบมือ เราต้องออกกำลังกายโชว์ เพื่อเป็นการจูงใจลูกค้า เราจะยืนเฉยๆไม่ได้ ใช่ไหม ข้างหลังนี่ก็ตบมือเรียกลูกค้า โอ้ lucky ยี่สิบล้านมีคนซื้อไปแล้ว เอ๊เจ้าก้อนหินนะฮะ ไปได้แล้วตัวหนึ่งขอบคุณมากเลยครับ ยอดขาย สามสิบห้า billion ไปแล้ว เนี่ยมันต้องรอหน่อยฮะ กว่าจะขายได้ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ gem สามสิบสาม billion นะฮะ แต่ว่ามันใช้เวลาอยู่นะ กว่าจะรอคนที่แบบเออเขาสนใจจริงๆ แล้วก็มี gem จริงๆมาซื้อนะฮะ อ่ะต้องต้องเปิดร้านทิ้งเอาไว้ คือเปิด เอ เอฟ เค ก็ได้นะ แล้วก็รอมาดูว่าขายได้หรือเปล่านะฮะ มันต้องมีการเรียกลูกค้านิดนึง <laughs> โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ